สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็มาแล้วครับวันนี้เป็นฟูที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนครับเป็นฟูประตูครับแล้วก็ต้องขอบคุณน้องเติ้ลครับที่บอกส่งมาให้ผมสอบขึ้นพันหกอีกแล้ว เชื่อใจเหลือเกินครับพร้อมกับฟูประตูครับโอ้โหมากับแผนที่โล้นของเราครับยอดฮิตนะครับเขาเรียกว่าโล้นชิด นี่เลยนะครับคู่หน้าเนี่ยฝากความหวังไว้ให้เลยนะครับโอลิเวอร์คานจับคู่กับกิฟเวน โคตรเอาอะตัวทำเกมครับนอยเออร์อะ แต่ผมจะบอกเลยว่าทีเด็ดเนี่ยอยู่ที่วิงแบ็กครับ ซ้ายเนี่ยให้อารมณ์แบบโรเบโตคาร์ลอสนะส่วนขวาครับคาฟูไง คือสองวิงแบ็กเนี่ย สัญชาติบราซิลครับอาริซอนกับเอเดสัน แล้วก็ประตูครับความหวังที่สุดของผมแหละนะครับฟูประตูเนี่ย บอกเลยมันต้องเซฟแล้วผมได้เห็นรีวิวมาแบบในกลุ่มเนี่ยโคตรเยอะครับ บอกว่าเช็คทองเนี่ยเซฟกว่าเช็คชมพูนะเดี๋ยวนี้มันลองกัน แล้วก็คลิปนี้ขอสักห้าร้อยไลค์ละกันครับเดี๋ยวไปลง ranking ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมคือเอาจริงว่าโอ้โหฟูประตูนี้ผมแทบจะไม่เล่นนะเนี่ยสองแต้มขึ้นพันหกครับ ไว้ใจกันอะไรขนาดนั้นครับน้องเติ้ล checking เลยครับ มาบอกว่า มันจะหมาหรือเปล่าขอแค่ประตูเดียวอะ ขอเจอก่อนจะเจอ โอ้โหเจอเกือบพันสี่อีกสองแต้มเหมือนกันเดะ อืมเอ้าโอ้โหนิกโป๊ป เอาแล้ว โอ้ไปหนึ่ง ไม่ใช่แล้วไปนอยเออร์พักก่อนครับ เมื่อกี้บอก โอ้โหเจอทีมก็ตึงเมื่อกี้บอกเอาไว้เป็นตัวทำเกมใช่ตอนแนะนำทีมครับอาการหนักแล้วผมนอยเออร์ โอ้โห โอ้โหหาแล้วเนี่ยปั๊ปเป้ ทำใจแล้วเอ้ยแต่ผมว่า ลูกเดียวอะ มาดิ แต่ถ้ายิงโอ้โหคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างครับถ้าสมมุติไปเจออย่างเงี้ย
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
ฟุก กี้อ่ะคุณ ฟลุกเออไม่ใช่ฟุกกี้แล้วนะครับผม โอ้โห
These are indeed conditions for the beautiful game.
เดี๋ยวมันจะติดแดง มา
The backdrop here, picturesque, idyllic.
ปูประตูครับผม ใจเกเรครับผมวันนี้
One of the best days of the footballing calendar, and it has
ชื่อผมนะใจเกเร ดู ซิว่าจะเซหรือว่าจะ เทนะครับ
added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by
โหเน้นนะเนี่ย ตรง นี้เน้นนะเนี่ยตรง นี้เน้นนะ
more than a few decibels.
คือกะเอาเข้มอ่ะ
Order very much
แล้วกะเอาว่า
home.
เดี๋ยวฟูประตูกะเอาครับแต่เดี๋ยวเจอเช็คทอง เขาบอกว่า
One glance, and you know where we are.
เช็คทองนี่ เหนียวกว่าเช็คชมพูนะ
It is one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world.
อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ ใช้นะเช็คทองครับ มาเด้
And boy, does it
ถ้าโดนยิงมาแล้วหาไม่ออกนะครับ
And as you can see, we've already started here.
เฮ้ยเฮ้ย รอจังหวะด้วย มาดิ
Who do you, Jim, see making the diff?
เมสซี่หาเล่น
Goes for goal!
โอ้โหก็นี่ไง เป็นโอ้โหดู reaction
Done ever so well. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
มาดีคร ับ ไม่ได้พูดเล่น นะ เช็คทองอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ดอนนารุมาสูงอยู่นะ สูงอยู่เอ้ยสวย โอ้โหหนึ่งศูนย์
It's a goal!
มันจะดีอยู่แล้ว ครับผมมันจะดีอยู่
Some of the best managers I played for insisted on starting games as they mean to go on.
แล้ว โอ้ เอาเว้ย
And we've just seen a very hard-working goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
หนึ่งศูนย์ว่างานงอก ว่ะ เฮ้ย แต่ผมอะ ไม่เคยทิ้งลายหรอก ถิ่นลูกขี้อะผมไม่เคยทิ้งลายหรอกอีกที
He really does have that. Well, it was a hefty defence.
เพราะผมไม่ค่อยเล่นนะผมเล่นโอ้ยเฮ้ยสวย โอ้ก็มาดิหนึ่งหนึ่ง เฮ้ย
Goal!
นี่มันประตูที่แบบว่ายิงได้อะครับ มาดิ
Simplicity itself.
เฮ้ย
It's rarely a problem when that much time is afforded in the penalty box.
โอ้โหอย่าง นี้ ปลื้มแล้ววันนี้ผมปลื้มสวยผมปลื้มนะครับ
Finish with
เฮ้อ เช็คทองผม
And they've got their lead back.
โอ้โหเช็ค legend ผมลูกนี้โอ้โห
So we have a breakthrough.
เอาใหม่มา
Now how will things develop from here?
เฮ้ย เพิ่ง ชมไปเลยเนี่ยเช็ค
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the number one contender, and he's done it again.
โอ้โห เฮ้ เพื่อน มาดิ อย่าง งงโอ้โห ผมนี่อย่างงง เฮ้ยเอาหน่อย
Ball, who's going to get there?
โอ้โหแล้วคู่หน้านี่โคตรตึงอ่ะ โอ้โหโดนแย่ง
And they've been caught out here.
เออ ไว้ลายหน่อยครับเล โน่
He's pulled him up for that challenge.
มามามาสองหนึ่งยังถือว่าไม่ห่างนะ แบรนด์เลโน่สำรองแรมเดลครับผม มาดีใครเคยเล่นบ้างครับผมโอ้โหอันนี้ครั้งแรกเลยนะ แต่ก็แบบจะสุดความสามารถครับ มันก็แบบเล่นยากแต่ว่า
It's on a plate.
เล่นยากเท่าไหร่ผมมันก็
Going for goal! And he's there to make a great save.
เกือบมา
Well, you can't ask for much more than that.
เฮ้ย
A difficult moment he simply had to deal with.
ถ้าได้ นะ เอาเรื่องจัดอะ มาดิครับประตูตัวสูงๆทั้งนั้นอะ สูงๆแต่โอ้ยเซฟอีกแล้ว มาดิ สวย
Oh, he's been flattened there. He's,
โอ้โหคานเอ้ย
he's pulled off a fine save.
โอ้โห กัปตันทีม
The keeper really dug out his defence then.
โอ้เสียดาย
A magnificent effort.
มาเนี่ยเอ้ยไม่ไม่หมูนะ กูไม่หมูนะเนี่ย โอ้โหชกมาได้สวยฮะ
It away.
ไม่หมูนะเฮ้ย กูทีมประตูอ่ะ ใจเย็นครับ มันจะวิ่งทันเปล่าวะ เฮ้ยตัวนี้โอ้โหส
Messi.
วิตช์มาไม่ทัน
He's played it through. That's a good... Has a hit!
โอ้เรียบร้อยเสาแรกด้วยปล่อยได้ไงเนี่ย
It's there!
สามหนึ่ง โอ้โหสวิตช์มาดักไม่ทันฮะ
Hot knife through butter. They have done it again.
ไปแล้วไหลแล้ว
Perfect placement.
ผมว่าไหลแล้ว
The one place the keeper couldn't reach.
อาการนี้กับ อาการออกว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Now that's what I call finishing, right in the corner.
สามหนึ่งเฮ้ยยังไม่ถือว่าห่างแล้วกันนะ
He knew instinctively who was where.
สวยครับได้ฟาวไปอีกมา
Has been fouled there.
ดิ สามสิบนาทีโดนไปสามเม็ด สุดสุด โอ้ เฮ้ยแต่ผมไม่ยอมผมไม่ยอมมันมันยิงได้มันต้องยิงได้อีกเว้ยถูกป่ะ ถ้ามันยิงได้หนึ่งลูกมันต้องมีลูกสองดิ สวย เขาก็ต้องพลาดบ้างอาจจะยิงอะไรเข้าทุกเม็ด
Schmeichel.
ใช่ป่ะ สวยครับ
David De Gea.
โอเคคันเบิ้ลโอ้ลำหน้า
He's straight offside.
โอ้ยเสียดายเสียดาย โอ้โหไปตัวหนึ่งเลยอ่ะ ไม่นิดนะช็อตนี้ เกินไปครับเกินไปคือกะกะตึงอ่ะ พันสี่คนนี้นะครับ คือกะเอาตายอ่ะ ไปแล้วไซก้อย สวยมาดิ โอ้โหโอ้โห โดนฉกไปดื้อๆครับ
Brushed off the ball there. And it's Gerrard.
เมสซี่อีกแล้ว เมสซี่คู่หน้านี้โคตรจะดีดเลยว่ะ
Messi. They could break here.
เวล่า
Vieira.
ออกมาสวยเช็ค อย่าเสียฟอร์มครับ สาโปรโมทไว้นะเช็คทองอ่ะ โอ้โหส่งลูกนี้ให้ตายเถอะผมเอง มาแล้วนะคู่เมสซี่
Messi. And Messi!
โอ้สวยนี่ไงผมบอกเลยว่าเช็คทองอะของจริงโอ้ชนเสาออกเป็นประตูเอ้ยเตะมุมอีก อะไรมันจะสวยขนาดนั้นวะ มาอเล็กซานเดอร์อาร์โนไม่ใช่สี่นะสี่สิบนาทีสี่ลูกไม่ใช่นะ เล่นลูกสูตรมา
They've played it short.
เฮ้ยลูกสูตรจริงวะดาบี
Xavi.
เออผมรู้ทันอยู่
Forward it goes.
ผมรู้ทันอยู่ โอ้ฟันได
Good idea, just poorly executed.
ไวกว่าเห็นเห็น เมสซี่ เปิดมงเหรอ
And it's Xavi.
เปิดมงไม่เอานะ
Plays a clever pass. In with
น่าโอ้นั่นไงสี่สิบนาทีสี่ลูก
And they're at it again in double quick time.
โอ้ โห เจ๊กเอาหน่อยลูก
What a great header, got plenty on that.
สี่หนึ่ง งาน ยากว่ะ
Well, look, it's, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle, but that was beautifully
หรือผมไปกระตุกหนวดเสือเขาวะ โอเค แจ๋ว เฮ้ยเอ้ยหมดไปครับผมหมดไปหมดไปเถอะ
was.
หมดไปเถอะเฮ้ย
He's made it three.
เฮ้ย โอ้โห
Mbappe!
ห้าลูก
They've scored!
ห้าสิบเป๊ะ
And already they're looking to run away with it.
ห้าสิบ นาทีห้า ลูก ครึ่งแรก ห้าหนึ่ง
Looking back at that, that's...
ครึ่งหลังไม่น่าต้องพูดนะครับผม
First forty-five minutes are
ผมโอ้โหแปดแปดก็เกินไปครับ
well, that flew by. It was breathless stuff. It's been one-way traffic here after the first forty-five minutes.
คือ ยิงไม่ไม่ ออกเลยเหรอ เน้นกัด เน้นแบบโคตรเน้นอะ
A relentless barrage, but they're set to continue.
โอ้ครึ่งหลังจะ สิบป่าวะเนี่ย ผมว่ามีสิทธินะ โอ้โหเกินไปนะครึ่งแรกยิงแปดเข้าแปดอะ คือนี่คือแบบเข้มจัดเลยนะสถิติแบบเนี้ย
Here we go again. Well, I'm sure the managers talk the talk, and now it's time for these players to walk the walk and deliver a rousing response to a rousing team talk.
คือเข้ มมากเนี่ยครับ สวยเพื่อน เอาหน่อยครับยิงลูกดิงก็ ต้องมีลูกสองดิ ไปเวล่าเอาอีกแล้วอย่าบอกว่าเข้าอีกแล้วนะ อย่าบอกหกหกสิบนาทีนี้หกลูกนะครับ
Played into space out wide.
ผมว่าชักจะไม่ใช่นะหกนาทีหกลูกเนี่ย เฮ้ยเปิดโมงจริงว่ะเอ้ย ทำเป็นเล่น
The goalkeeper's to play.
ถ้าเช็คเสียลูกนี้ก็ไม่ใช่แล้ว เอ้ยโมงก็เลยว่ะ ใจเย็นพี่ให้ผมเล็กเฉิด ฉายบ้างเหอะฟูประตูเนี่ย
Ball needed to be better there. It's a wasted chance.
สวย เจอทีเด็ดทำชิ่ง เป็นหน่อยเป็นไงล่ะ
David De Gea.
วิ่งไม่ทันด้วย
Well played, he saw that coming.
เบคเคน บาวเวอร์ครับ โอ้โหลากขึ้นมาเองเลยฮะครึ่งสนามเบเคนอย่าบอกจะซัดไกลนะครับผม เห็นผมนิ่มจะทิ่มผมเหรอ
That's great strength on the ball.
จะ ทิ่มผมโอ้โหมัน
Real chance!
สวยครับ เอ้มันมาได้จริงว่ะเบเคนพาวเวอร์ เกินไปแล้ว
Kasper Schmeichel, who's set up one goal so far.
มาดิ ผมก็ยอมใจเติ้ลจริงๆนะส่งมาให้ผมฟูประตูขึ้นพันหกเนี่ย
It's got through to him.
ผมก็สุดความสามารถแล้วเติ้ลให้น้อง
This is promising.
พี่ก็สุดความ สา
Gets the better of his man.
มันยังไม่ได้ยิงอ่ะ สุดความสามารถแล้ว
Alexander-Arnold.
เจอเข้มไปอ่ะนะครับผมเข้มเข้มเกินอ่ะ คือเขาไม่พลาดเลยนะจบสกอร์อ่ะ
Davis.
สวยโอ้โหรอผมอีก
Gerrard.
อืมเดาใจเขาก็ไม่ถูกวันนี้มาดิ
Vieira.
ไปก่อนครับผมแคสเปอร์ช ไมเคิล
Donnarumma did well to step in there.
ไหลเข้า มายังติดชไมเคิล
That was more than necessary.
ไม่ได้ว่ะ เยี่ยม มา ขอแบบเฉิดฉายสักลูกได้ปะ ขอแบบพิงแล้วส่งสวยๆอ่ะ เฮ้ย
Great strength, too strong for his opponent.
โอ้โหเบค เคนก็เวอร์อีกแล้ว มา จะมีหกหรือเปล่าแทงอย่างนี้ผมว่าไม่เหลือ
Mbappe.
หักขวาโอ้โห
Shot. He's had a shot. He has done it!
เขากะเอาตายลูกเนี้ย
A contest no more.
โอ้ยิง ตาข่ายก็เกือบ
It is nothing short of utter humiliation.
มาเกือบขาดนะครับ โอ้โหได้กลางลุกถึงเวลา เฉิดฉายแล้วครับผม
Listen, when you have an invitation to improve your goal difference, why ease off?
พิกฟอร์ด ไม่ไหวว่ะ คือเกินไป
He snuffles his third, and that will end the match ball.
มาดิ นอยเออร์ ไม่ต้องทำเกมครับ
Oh, he's been unstoppable in this match.
ผม นอยเออร์ กับเมนดี้เลย
Every single time he's been in possession, he's looked a threat.
คนหนึ่งใช้เท้าโคตรดีนะนอยเออร์อีกคนหนึ่งนี่ก็แบบช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะเมนดี้นะครับ โดนกระแสเอ้ยโดนกระแสเชลซีอยู่เยอะอยู่
There is some activity down on the touchline.
เอาแบบทีเด็ดลูกเคลียร์
It seems there's going to be a change.
มาดิ หกหนึ่งอ่ะ คือผมต้องได้สักลูกเลยวะสวยพิกฟอร์ดสวยเมนดี้ มา
Nicely measured pass.
โอ้ยเฮ้ย โอ้ยโดนแซนด์วิชซะ ก่อน
It's over the line, and it is a corner.
ถ้าไม่โดนแซนด์วิชได้ได้กดอ่ะ ได้กดเลยนะเว้ยเมื่อกี้ โอ้โห มงเลยอีหน่อยเออ หน่อยครับ น่าจะยังได้ป่าวะ สวย นี่มันคือแบ็คขวาไงคาฟูนะคนนี้นี่ ซ้ายขวาผมนี่โรเบโตคาร์ลอสกับคาฟูเลยนะครับ พลิก โอ้โหข้ามคานพลิกโฟน
And that is flown over.
เฮ้ย ได้โมงอยู่นะ ทำไมไม่เข้าให้หน่อยให้หน่อยวะ สองลูกนี่คือเฟี้ยวเลยนะ สองลูกนี่คือเฟี้ยวเลยนะฟูประตูอะ เอาไปแล้วนี่ก็เข้มเกิน
Vieira.
นะครับเน้นจัดอะ
Now it's Messi.
ลูกเจ็ดไม่เอาหกหนึ่งพอแล้ว นะครับอะไรจะเละขนาดนั้นครับ
Peterson goes looking.
มาดิ
Kasper Schmeichel plays it forward.
สวย ไม่ได้
Terrific
ไปอะแปด สาม
press, but uh, eventually thwarted without doing any harm.
ยังหก ประตูอยู่นะ พอแล้วครับไม่ต้องแล้วชิงเข้มเกินชิงเข้มเกิน เฮ้ยแบ็กซ้ายเราไปแล้วว่ะโรเบโตคาร์ลอสอะ
Alisson. Questions were asked, but he's given the answers.
หัวแดงไปแล้วว่ะ เลยมาถึงเมสซี่ใจคอทำด้วยอะไรเนี่ย
Vieira.
ไปขวาเปิดโมงปะเนี่ย เคเพื่อน
He's left his man.
ไปก่อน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  เออ อย่ายิงสวย
Two minutes to be added on.
เออโอ้โหวีล่า
It's come loose.
เฮ้ยเขาเอานอยเออร์มาเป็นประตูเฮ้ยมาเป็นกองหน้าวะ
Alisson.
เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย ไม่ธรรมดานะ เกินไปนะเพิ่งเห็นนะเนี่ย เนี่ยโหโคตรเข้มอ่ะสิบสิบอ่ะ เกินไปปะวะ โอ้ฮาเลนโคตรพ่อ กิฟแว่นว่ะหกจุดห้าดิ โคตรพ่อครับผม ไปเดี๋ยวไปดูดิว่ามันจะลดเท่าไหร่นะครับ น่าจะลดเยอะ โอ้โห สิบเจ็ดแต้มครับผมขอบคุณน้องเติ้ลแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับผม โอเควันนี้คลิปนี้ไม่ไหวจริงๆนะผมเล่นไม่ไหวว่ะคือแบบโคตรอ่อนน่ะ นะครับเดี๋ยวผมเจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมขอสักติดตามแล้วก็ห้าร้อยไลค์หน่อยเด้อขอบคุณมากครับผม